เย้มาถึง Stockholm แล้ว ดีใจจัง สวัสดีจ้า พี่น้องคือคนเด้อ อันมื้อนี้ยายดาวสิไปเที่ยว Stockholm มาอยู่ Sweden ตั้ง6 ปี เป็นครั้งแรกที่สิได้ไปเที่ยว Stockholm ได้บัดนี้ อันไปกันสามครอบครัว มีครอบครัวยายดาว แล้วก็ครอบครัวอังกีเบอร์ยัน แล้วก็ครอบครัวซีซี ผัวเล่าซื้อหยังจำบ่ค่อยได้ อันตื่นเต้นจ้ะ ไปกัน4 มื้อ นอน3 คืน ถ้ามีเรื่องหยังตื่นเต้นสนุกสนานสิมาเล่าให้ฟังเด้อจ้ะ แค่นั่ง รถไฟกำลังสิไป เดินทางไปถึง Stockholm แล้วก็หิวข้าวก็กิน ผัก แบบนี้
Ja.
ลงจากรถไฟมาถึง Stockholm พากันเดิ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 น โอเค ตอนนี้กำลังเดินทางไป ที่โรงแรม พากัน มา ไทยมินมา
Ciao ciao.
ชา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  เฮ้ย ถึงที่พักแล้วพักที่นี่ประมาณ3 วันนะคะ นี่3 เอ้ย3 คืนมา4 วัน